หงแดงลิเวอร์พูลกับการชนะ แปด นัดรวดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้เกือบเป็นจริงแล้วนะครับ ดันมาแพ้ในนัดสุดท้าย และที่มันน่าเสียดายกว่าคืออุตส่าห์นำได้ตั้งสองรอบไง แต่ไม่เป็นไรครับ มันน่าเสียดายแต่ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะ ส่วนแมนซิตี้ครับเกือบทำแฟนของตัวเองหายใจได้ไม่ทั่วท้องนะครับ เมื่อโดนนำก่อน แต่สุดท้ายก็อาศัยความเก๋าเกมของทั้งผู้เล่น และการแก้เกมที่สุดยอดของเป๊ป กวาร์ดิโอลาทำให้พวกเขาสามารถเอาตัวรอดและเข้ารอบเพลย์ออฟไปได้ ส่วนแอสตันวิลล่าและอาร์เซนอลโดยเฉพาะวิลล่าเนี่ยติดหนึ่งในแปดได้แบบเกินความคาดหมายมากครับ เดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันไปทีละคู่ทีละคู่นะครับ ก่อนอื่นใครมาดูคลิปแล้วชอบกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มที่คุณเห็นด้านล่างนี้นะครับ Facebook Fanpage TikTok แล้วก็ YouTube ทุกแพลตฟอร์มชื่อเดียวกันหมดนะภามอยากคุยติดตามกันเยอะๆนะครับ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมเครื่องดื่มหรืออะไรก็ตามที่อยากให้ผมช่วยโปรโมทสามารถมาเป็นสปอนเซอร์ได้ตามที่เห็นด้านล่างนี้เช่นกัน โอเค เข้าเรื่องครับ ผมขอเริ่มที่แอสตันวิลล่าก่อนละกันนะครับกับอาร์เซนอลแอสตันวิลล่าเนี่ยผมบอกตรงๆนะครับ ผมเชื่อว่าแม้กระทั่งแฟนวิลล่าเองหรือแฟนบอลทั่วไปอย่างเรา เมื่อเราดูไปที่แต่ละทีมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่มีมาดริดนะครับ มีบาร์เซโลนาแอตเลติโกมาดริดหรือว่าฝั่งเยอรมันมีดอร์ทมุนด์มี บาเยิร์นมิวนิกมีปารีสแซงต์แชร์แมงมีอินเตอร์มิลานเอซีมิลานอะไรอย่างเงี้ยเราคงไม่คิดว่าเอแอสตันวิลล่าที่ต้องเจอทั้งบาเยิร์นมิวนิกอะไรพวกเนี้ยนะครับต้องเจอยูเวนตุสด้วย เราคงไม่คิดว่าแอสตันวิลล่าจะมาจบที่อันดับที่ แปด ของตารางได้เมื่อครบเลกแรกแบบนี้นะ ก็เมื่อคืนนี้ชนะเซลติกไปได้ด้วยอย่างสวยงามนะครับ ก็ยินดีกับแฟนวิลล่าด้วย เกินคาดสุดๆนะครับ ทีนี้ไปที่อาร์เซนอลครับ เมื่อคืนนี้ก็โดนนำก่อนเนาะแล้วก็สามารถแซงเอาชนะได้ สอง ประตูต่อหนึ่งก็เรียกความมั่นใจได้เต็มที่เลยนะครับ ก่อนที่จะไปดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สุดสัปดาห์นี้ และก็ ไปแก้ตัวในลีกคัพกับนิวคาสเซิลในกลางสัปดาห์หน้า ก็หวังว่าอาร์เซนอลเองจะไล่บี้ลิเวอร์พูลได้อย่างเมามัน คือเรื่องของเรื่องไม่ใช่อะไรครับ ผมรู้ว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์ ผมคิดอย่างนั้นครับ แต่ผมรู้สึกว่าการลุ้นแชมป์ในปีนี้มันไม่สนุกเอาซะเลย เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้อาร์เซนอลสะดุดบ่อยๆ เพราะการลุ้นแชมป์ถึงตรงนี้ ไม่เร้าใจครับ เราลุ้น top four กันนี้ตกชั้นยังลุ้นได้หนักกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้อาร์เซนอลสะดุดครับ อยากให้สุดสัปดาห์นี้แฟนซิตี้อย่าด่าผมนะ ผมอยากให้อาร์เซนอลเนี่ยต่อยอดความมั่นใจจากเกมนี้แล้วไปชนะซิตี้ให้ได้นะครับ ทีนี้ ไปที่หงแดงลิเวอร์พูลครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ มันน่าเสียดาย คือมันเจ็ดนัดรวดแล้วเนาะ แต่ก็เมื่อคืนนี้อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยจัดตัวให้เห็นเลยครับว่าเขาไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น คือไม่ใช่ว่าไม่อยากชนะนะครับ มันไม่มีใครหรอกที่จัดตัวลงไปแล้วบอกเอ้ยกูอยากแพ้ว่ะ ไม่ใช่ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ อาร์เนอร์สล็อตทำหรือตัวที่ผู้ผู้เล่นที่อาร์เนอร์จัดลงไปเนี่ยมัน feel แบบได้ก็เอาไม่ได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเขาจัดถึงขนาดเอา โรเบอร์สันเป็นเซนเตอร์คู่กับควันซ่าครับ แล้วเขาพักหมดเลยนะครับ คือเขาพักตั้งแต่อาริซงเบเกอร์ ฟันไดโคนาเต้ เทรนต์ คาเฟนแบก แมสลิเตอร์ โซบอสไล เคอร์ติส โจน นูนเยส ซาร่าเขาพักไปเกือบสิบคนนะครับตัวหลักเป้งๆในเมื่อคืนนี้มีแค่กักโปคนเดียวนะเพราะเคียซ่าเองทุกวันนี้ก็ยังถือว่าเป็นตัวสำรองอยู่นะครับการที่ พวกเขาแพ้เมื่อคืนนี้มันไม่เสียหายแต่มันน่าเสียดายตรงไหนตรงรู้ไหมครับคือ อุตส่าห์นำได้ทั้งสองครั้งอ่ะแล้วทีมอย่างลิเวอร์พูลอ่ะเวลานำคู่แข่งได้ถึงสองครั้งอ่ะโดยปกติพวกเขาจะไม่ถึงขั้นแพ้ไงส่วนใหญ่ที่เขาเคยแพ้ในฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์หรือว่าสเปอร์คือเขาแพ้ในวันที่เขาโดนนำและเขายิงคืนไม่ได้แต่รอบนี้มันน่าเสียดายตรงที่อุตส่าห์นำได้ทั้งสองรอบแล้วก็ยังอุตส่าห์จะแพ้นะครับแต่เมื่อคืนนี้ผมชอบเคียซ่านะผมว่าเขามีส่วนกับทั้งสองประตูเลยนะครับลูกแรกเนี่ยเขาเสียบอลไปแล้วเขาก็ยังมีความขยันไปไล่บอลจนได้ จุดโทษและลูกที่สองก่อนเอเรียจะหยุดซ้ำเขาก็เป็นคนยิงลูกแรกครับอย่างที่บอกครับไม่มีอะไรต้องกังวลครับเพราะบาร์เซโลนาเองก็ชนะไม่ได้ในวันที่ลิเวอร์พูลแพ้ลิเวอร์พูลจบ แปดนัดแรกด้วยกันเป็นอันดับที่หนึ่งซึ่งบอกตรงๆว่าแฟนลิเวอร์พูล ไม่ได้คาดคิดว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนาะทีนี้ไปปิดท้ายที่ ซิตี้ครับแมนซิตี้เนี่ยโอ้โห ผมดูเมื่อคืนนี้ดูครึ่งแรกผมรู้สึกว่า โอกาสตกรอบมันสูงมากเลยอะโดยเฉพาะนะครับจบครึ่งแรกด้วยการโดนนำเนี่ย โอ้โหผมรู้สึกว่ามันกลับมายากมากต่อให้เป็นซิตี้เล่นในบ้านนะครับเพราะเมื่อคืนนี้ครึ่งแรกเนี่ยคลับบรูซค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับดันมาเสียประตูง่ายๆไม่เชิงว่าง่ายก็ต้องชมคาวาสิตนะครับตั้งแต่การตัดสินใจกระชากไปเองและยิงลูกนั้นได้ดีมากๆและตีเสมอได้แต่พอ หนึ่งหนึ่ง ปุ๊บเนี่ยรู้สึกโมเมนตัมมันมาแล้วหลัง หนึ่งหนึ่ง เนี่ยผมมีความเชื่อว่าซิตี้ชนะต่อให้ตอนช่วง หนึ่งหนึ่ง นะครับคลับบรูซมีโอกาสขึ้นมา หนึ่งถึงสอง ครั้งมีจังหวะหลุดไปแล้วติดเอเดซอนด้วยนะครับก็ต้องชมเอเดซอนที่เซฟลูกนั้นถ้าโดนนำไปอีกรอบนึงเนี่ยผมว่าเหนื่อยแน่นอนสำหรับซิตี้แต่เมื่อคืนนี้ อาศัยทั้งประสบการณ์ของผู้เล่นความเก๋าเกมของผู้เล่นความสุดยอดของผู้เล่นจริงๆซิตี้มีผู้เล่นที่เขาสุดยอดอยู่แล้วครับคลับบรูซไม่มีอะไรไปเทียบซิตี้ได้นะครับแต่ด้วยความมั่นใจหลายๆอย่างเลยทำให้ซิตี้ออกแนวแบบ เกรงๆนิดนึงนะครับสุดท้ายก็เข้ารอบไปได้นะครับก็ยินดีกับแฟนซิตี้ด้วยผมรู้ว่าคุณเครียดชิบหายนะก็ต้องดูกันนะครับ แอสตันวิลล่าอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลไม่ต้องเหนื่อยเพิ่มแต่ซิตี้ต้องเหนื่อยเพิ่มอีกสองนัดและมีโอกาสเจอทั้งเรอัลมาดริดแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกก็ต้องดูครับว่าจะเจอใครและจะสามารถผ่านไปได้ไหมก็ ประมาณนี้แล้วกันครับก่อนเกมแมนยูคลิปหน้านะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยครับขอบคุณครับ